วันนี้นะครับผมรับพระมาหนึ่งกล่องนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ผมเช่ามาจากเจ้าประจำนะครับ มีทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับ เป็นพระที่ผ่านการเลี่ยมใช้มานะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ มาดูองค์แรกก่อนนะครับ องค์แรกก็คือพระพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นฟ้าขับรนนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ เป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เขียนว่าบางคลานเห็นไหมครับ และก็อยู่ในชุดพิมพ์กรรมการด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ปิดทองเดิมมานะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ ผิวได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมเนื่องจากเจ้าของเอาไปเลี่ยมใช้มานะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำดนตรงนี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยมีความคมชัดมากๆเลย เนื่องจากเป็นพระกดเครื่องนะครับ โดยเฉพาะ รูปหลวงพ่อเงินเนี่ยถือว่าดูง่ายมากและมีความคมชัดนะครับ เป็นพระที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับเขาก็จะทำการปิดทองนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ มวลสารยิ่งจะมีความแน่นตึงตัวเนื่องจากเป็นพระที่ปั๊มเครื่องนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ องค์แรกนะครับก็คือพระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรนนะครับ หลังพระเจ้าพระพระองค์นะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ พระองค์นี้เขาเรียกพิมพ์พิมพ์เตารีดนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับ องค์ที่สองเนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับ ก็คือพระสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ ที่สร้างพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ พระองค์นี้เขาเรียกพิมพ์พิมพ์อ่าพิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์เลยนะครับ เป็นพระที่เขาเลี่ยมใช้มาเหมือนกันนะครับ เป็นพระเลี่ยมเก่านะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระผงสมเด็จสามชั้นของพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดระฆังผสมอยู่เยอะมากๆเลย เนื่องจากผงที่ท่านได้ท่านได้จากหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ มาผสมนะครับ เป็นผงที่ค่อนข้างจะได้มาเยอะนะ แล้วก็ผสมในรุ่นนี้เยอะจริงๆนะครับ จะสังเกตว่ามวลสารของท่านจะเป็นปูนรุ่นเก่านะครับ เป็นพระที่ดูง่ายธรรมชาตินะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายเป็นธรรมชาติจริงนะครับ และก็มีผงสมเด็จวัดระฆังอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ มีคราบน้ำมันตั้งอิ่วขึ้นปะปายที่บริเวณผิวพระนะครับ ลักษณะน้ำกระแจะเนี่ยดูง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นพระที่เขาเลี่ยมใช้มาเหมือนกันแบบเลี่ยมเก่านะครับ ก็คือพระสมเด็จ พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ ที่สร้างพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ พิมพ์สมเด็จฐานสามชั้นนะครับ มาดูองค์สุดท้ายของวันนี้ที่ได้มานะครับ องค์สุดท้ายของวันนี้เป็นพระที่เลี่ยมใช้มาเหมือนกันนะครับก็คือ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับรุ่น เอ็ม สิบหก อาจารย์นองวัดไซขาวนะครับสร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่หลังเรียบนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ รุ่น เอ็ม สิบหก ของอาจารย์นองนะครับองค์นี้นะครับถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับเป็นพระที่เขาเลี่ยมใช้มาเป็นลักษณะเลี่ยมเก่านะครับเห็นไหมเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเห็นไหมครับจะเห็นลายมือแบบจางๆนะถือว่าดูง่ายจริงธรรมชาติเนื้อว่านเนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่ผ่านการเลี่ยมใช้มาพระเดินได้มาสภาพสวยเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ พระผมได้มาทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดนะครับให้ดูนะครับเดี๋ยวย่อนิดนึงครับ ทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับ สามองค์ด้วยกันนะครับ องค์แรกนะครับก็คือ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นฟ้าคำดลนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับพระองค์นี้คือพิมพ์หลังเตารีดนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับปิดทองนะครับ องค์ที่สองคือพระสมเด็จพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับที่สร้างพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานสามชั้นนะพิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้นซึ่งเป็นพิมพ์นิยมของพระครูสุพจน์และพระสุทัศน์เลยนะครับเป็นลักษณะหลังเรียบนะครับ องค์ที่สามครับก็คือหลวงปู่ทวดเนื้อเนื้อว่านนะครับรุ่น เอ็ม สิบหก นะครับของอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับสร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเดิมๆเลยนะครับถือว่าดูง่ายนะครับ โอเคนะครับผมได้มาวันนี้ทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับเป็นพระที่ดูง่ายทั้งสามองค์เลี่ยมผ่านการใช้มาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผิวพระที่ได้มาผิวสภาพเดิมๆนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ